สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบๆกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะอืมแมงนี่ก็บินไปบินมามื้อใดเนาะสิตอดตาอ้อมนี่เนาะ มื้อนี้นะคะอ้อมๆก็ได้อ่า สเต็ก สเต็กเนื้อสเต็กเนื้อนะคะ มาฝากพี่ฝากน้องกิน ชิ้นใหญ่เลยแต่ว่าอ้อมนั่ง บ่ลืมรสชาติของทางบ้านเฮาเนาะ สเต็กทางฝรั่งมากินกับ แจ่วขมๆของ ทางบ้านเฮาโอ้ยแซ่บเข้ากันคือเก่าเนาะค่ะเนาะโอเคเนาะ เฮามาลงมือกิน สเต็กกันเถาะจ้าเนาะโอ้ยอยากกินเด้ ตัดจักชิ้นหนึ่งมาฝากพี่ฝากน้องก่อนชิ้นแรก ชิ้นแรกแหกหมาน กับสเต็ก นี่จ้ามอบให้ทุกๆคนเด้อมากินนำกันจ้า จิ้มน้ำ น้ำแจ่วเพีย โอบ่แม่นเพียดีขม อืม ดีเทียม ข้าวเหนียว อืม ครับ อืม อืมแซ่บ มีผักมากินกับก็มีแตงนะจ๊ะ มีแตง มีสลัดมีผักชีแล้วก็มี หอมแดง อืม อืม นี่หมองแซ่บ หมองแทบแซ่บอยู่หมองกระดูกเนี่ยจ้ะ <coughs> หมองแซ่บคักอยู่หมองกระดูก ถ่ายรูป อืม อืม แบบว่า บ่ได้อันย่างแบบ <coughs> สุกคัก อืม มึน อืม อืม คำใหญ่โพด อ้อมนั่งถ่าฝนตก <coughs> ก็เลยมีวี่แววอยู่จ้ะว่าจะไปหดผักอยู่ แดงข้างใน อันนี้สเต็กเนื้อนะจ๊ะเนี่ย แหนยังสิแหละมันยังแซ่บ ข้างบ้านเพิ่นซ่อมบ้านจ้ะ อืม อืม แหนกระดูก อืม แถวเป็นกระดูกนี่ก็จะออกมันๆเนาะจ้ะเนาะ อืมแซ่บ อันมองเป็นเนื้ออย่างเดียวนี่อ้อมบ่ค่อยมักปานใด มักกินหม่องที่ใกล้ๆกระดูกอ่ะมันมันดีเนาะ อ่ะพอละ อืมแซ่บ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ <coughs> เสียงก็ไปใส่หมดเนาะ มื้อนี้ก็พามากินสเต็กเนื้อวัวนะคะแซ่บๆนะคะ กับ แจ่วดีขมนะคะอุ้ยกับผักนำ อุ้ยอิ่มคัก แซ่บอีหลีจ้ะแห่นกระดูกนี่มันดีขนาดเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกการแชร์เนาะค่ะเนาะ ก็คือเก่านะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็สุขภาพจิตที่ดีเนาะค่ะเนาะ บ่เจ็บบ่จนนะคะ ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมคลิปให้เนาะค่ะเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมๆเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีจ้า